เสกจักรยานให้ลอยลงมาถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ในขั้นตอนการถ่ายทำนะครับ ให้เราใช้ขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ทำการล็อกแสงล็อกโฟกัสให้เรียบร้อยก่อนทำการถ่ายแบบยาวๆไปเลยครับ ไปตัดต่อกันได้เลยครับไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปนะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับคลิปตัวนี้นะครับ เพิ่มมา 1 ตัวนะครับ ก็เห็นว่าคลิปมันมืดนะครับ ขอปรับแต่งสีคลิปสักเล็กน้อยนะครับ เลื่อนมานะครับ จิ้มเข้าไปครับ เลื่อนหาเครื่องมือปรับแก้ครับ จิ้มเข้าไปครับ ผมปรับความสว่างขึ้นนิดนึงครับ ปรับความอิ่มสีขึ้นอีกนิดหน่อยครับ แสงไฟรอบๆเพิ่มอีกนิดนึงครับ แล้วก็จะทำจุดดำให้มันดำขึ้นสักหน่อยนะครับในสีดำนะครับ มันเข้มหน่อย อ่ะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอทำรูปจักรยานก่อนนะครับ แบ่งฉากครับลบส่วนหน้าออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบแบ่งฉากแล้วลบส่วนท้ายออกไปนะครับ ผมทำการ Export ไป 1 ครั้งครับ เรียบร้อยครับผมไปที่รูปภาพของเรานะครับ นี่ครับ มาที่วิดีโอที่เราได้มาเมื่อสักครู่นะครับ เราจะทำการนะครับ ทำให้เป็นภาพนิ่งนะครับ ด้วยการนะครับ capture หน้าจอเลยครับ capture หน้าจอได้เสร็จแล้วนะครับผมจะได้ภาพนิ่งมา 1 ภาพนะครับนี่ครับทำการ crop ให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ไปที่แอป CapCut ของเราครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ มาที่ลบพื้นหลังครับ เลือกรูปภาพนิ่งของเรามา1ใบนะครับนี่เราก็จะทำการลบพื้นหลังให้เรานะครับเรียบร้อยนะครับ ส่งออกไปเลยครับ นี่เรียบร้อยเสร็จสิ้นไปครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่โปรเจกต์เก่าเลยครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราทำการยืดเลยครับ ยืดนะครับ ตำแหน่งที่พื้นที่ว่างๆนะครับขอดูตรงนี้นิดนึงครับ จะเห็นตำแหน่งว่างๆไหมครับ ผมขอทำตำแหน่งว่างๆไว้ก่อนนะ เก็บไว้ใช้งานนะครับ ด้วยการตรึงนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือตรึงนะจุดหนึ่งนะครับ เจอแล้วครับ จึกเข้าไปครับ ลบส่วนท้ายออกไปครับ เสร็จแล้วมาดูส่วนข้างหน้านะครับ ผมทำท่ายืนมองครับ ยืนมองจักรยานปึ๊บจักรยานลงมา ตรงนี้ มองนี่ตรงนี้พอครับ แบ่งฉากเลยครับ ลบส่วนหน้าออกไปเลยครับ ออกไปมองจักรยาน แล้วปั่นออกไป อันนี้ครับ เดี๋ยวตัดส่วนท้ายนิดนึงครับ โอเคนะครับ ผมจับเจ้าคลิปตัวนี้ลงมาด้านล่างนะครับด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อนครับ จึกครับ นี่ครับ มาดูตำแหน่งครับที่เราจะวางนะ ตอนที่จักรยานลอยลงมา แค่ไหน นี่ครับ นี่แหละ น่าจะพอดีนะ หดมานิดนึงครับหดมานิดนึง เสร็จแล้วก็ทำการมาสนะครับ จิ้มเครื่องมือมาสครับจำจิ้มที่คลิปด้านล่างนะครับ มาที่มาสครับ ผมก็เลือกวงกลมครับ มาสปิดเจ้าตัวจักรยานไว้ แบบนี้ครับ ปรับขนนกสักนิดหนึ่งครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ปึ๊บ ตอนนี้ผมจะเอาจักรยานลอยลงมาเนาะ ไปหาคลิปจักรยานเราเลยครับ เพิ่ม overlay ครับ ไปที่รูปภาพครับนี่ครับ จักรยานที่เราเจาะเอาไว้นะครับ ที่เราทำเอาไว้ แล้วก็ปรับขนาดก่อนครับ ให้มันเท่ากันกับจักรยานของเรา ปรับเลยครับ ปึ๊บ ใกล้เคียงยัง ค่อยๆปรับนะครับ ตรงนี้ก็จะมาวางซ้อนให้มันทับกันเลยครับ จะเนียนไม่เนียนก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ดูนะครับ ปั๊บ ปึ๊บ เดินมา โอเคครับ ตอนท้ายนี้นะ ผมปรับนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะทำการทำให้จักรยานลอยลงมาครับ จิ้ม keyframe หนึ่งครั้งครับ แล้วก็มาที่ด้านหน้านะครับ ยกจักรยานขึ้นไปข้างบนเลย ขยายเลยครับ มันจะเห็นเป็นจักรยานลอยลงมาครับ แป๊บ ตึ้ง นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ export ไปใช้งานได้เลยครับ คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวย และคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ